โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยแล้วกัน อยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers ก็ อันนี้ก็ เกมแจกตั๋วมา ตอนไหน ไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะช่วงประมาณบ่ายโมง ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมเลิกเรียน4 โมงก็กว่าจะได้กลับบ้านก็เกือบทุ่ม ก็ ไม่มีอะไร <laughs> เปิดตัวกาชา ID หลักกับ ID รองก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไปดูกัน
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคก็ ID หลักผม ได้มาเป็น ซัลลี่ยุคหิน สมชาย แล้วก็ มูลอัศวิน2ตัวเลยนะ เมื่อก่อนนี้มันเก่ง แต่ว่าตอนนี้ก็เฉยๆแล้ว มันเก่าไปด้วย skill ก็คือ เพิ่มเกราะ กับสร้างความเสียหายเนาะ ก็เก่งเมื่อก่อนนี้เก่ง แต่นี้ไม่เก่งแล้ว แล้วก็ บาวโซลัส ก็ไม่เก่งเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่เก่งนะ มัน เป็นทางเลือกที่ เลือกใช้ไม่ได้ ประมาณว่าเรามีตัวที่ มันดีอยู่ครึ่งทีม ส่วนอีกครึ่งทีมเราไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอะไรใช้ได้เลยเราก็ใช้มันได้นะไอตัวพวกเนี้ย มันก็ ใช้ได้ แต่ประสิทธิภาพของมันคงไปสู้ตัวที่มันท็อปไม่ได้ ส่วนตัวนี้เป็นบาวเพจรก็ เฉยๆนะ มันเฉยๆอะตัวเนี้ย ก็ได้ประมาณนี้ ส่วน ID รอง ไปดู ID รองแป๊บนึง อ่ะ มาดู ID รองกันว่าผมได้อะไรบ้าง ID รองตอนนี้ก็ตัวค่อนข้างโอเคนะ ตัวใช้ผมใช้บาวซุดเป็นตัวแท้งแล้วก็ ใช้เซลลี่ขี่ไก่นี่เป็นตัวฟาร์ม อนาคตน่าจะใช้ตัวนี้เป็น damage กับบอสจระเข้ ส่วน อีกตัวหนึ่งผมกำลังมองหาตัว buff ธาตุ ก็ ID นี้ยัง หาเพชรได้อีกเยอะ เอาไว้รอดูอีกสักหน่อยละกัน แล้วก็ได้บาวตัวนี้มาก็ อาจจะได้ใช้อาจจะได้ติดทีม2 <coughs> มาที่ได้มาก็มี ไอหน้าปลาดุก ชาว แล้วก็แดนิส เอ็กเซนไฟเออร์ <laughs> แล้วก็บาว โต๊ะ อะไรสักอย่าง ทีเล็ก เซลลี่ขี่ไก่ แล้วก็ ซานเชส ID หลักผมก็ใช้นะ เพราะว่าไม่มี damage ธาตุไฟ ก็ ผมถือว่ามันเป็นฮีโร่ tier 2คือ tier 2ของผมคือ ฮีโร่ทางเลือกที่แบบว่า เอามาใช้ก่อน <laughs> ก็ประมาณนี้ มันใช้ได้อยู่นะ damage ก็ดี ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าชอบหรือยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน ถ้าอยากให้ปรับปรุงตรงไหนหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้จะพยายามครับ